คลิปนี้รีวิวสมาร์ทวอชจากแบรนด์ Amazfit ครับ มีชื่อรุ่นว่า Cheetah Square ซึ่งมาพร้อมกับสโลแกน Running is a Lifestyle ชีวิตนี้เนี่ยเกิดมาเพื่อวิ่ง เขาขายไว้ที่ 6,590 บาท รองรับการผ่อนผ่านหน้า Shopee ด้วยนะครับ 10 เดือน 0% กสิกรเดือนละ 659 บาท เขาจะมีเพียงแค่สีเดียวเท่านั้นนะ ตั้งชื่อว่า Winner Champagne ครับ โดยที่น้ำหนักของตัวเครื่องนั้นเบาแสนเบา อยู่ที่ประมาณสัก 37 กรัม รวมน้ำหนักสายรัดอย่างเรียบร้อยแล้วนะ ช่วงนี้งานดีไซน์พิมพ์นิยมเนี่ยหลายๆรุ่นนะ ชอบทำสายรัดที่เป็นรูแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นคนที่กลัวรู <laughs> อาจจะไม่ชอบ แต่ผมมองเรื่องของประโยชน์ที่ได้ครับ รูตรงเนี้ยมันมีจำนวนเยอะกว่าเดิมทำให้เวลาที่เราจะใส่เข้าไปที่ข้อมือเนี่ย แล้วคล้องมายังสลักยึดล็อกด้านหลัง มันก็จะมีตำแหน่งของการสอดสลักตรงนี้เยอะขึ้นนะครับ โดยที่ถ้าเกิดว่าเป็นนาฬิกาสมัยก่อนๆเนี่ยถ้าสายมันตึงแล้วหรือรูมันหมดแล้วเราก็ต้องไปเจาะรูเพิ่ม แต่อันนี้รูมีมาให้อย่างเยอะสำหรับในเรื่องของขนาดความกว้างสายรัดนะจะอยู่ที่ 20 มิลลิเมตรตื่นนอนมาหรือจะหลับหรือจะอาบน้ำหรือจะล้างมือหรือจะกินข้าวหรือจะทำกิจวัตรใดๆเนี่ยผมจะแทบไม่ถอดนาฬิกาเลย เพราะอยากรู้ว่าสายรัดที่เขาให้มาเนี่ยใส่ไปนานๆมันจะเกิดเป็นผื่นคันๆไหมผิวจะแดงไหมซึ่งรุ่นนี้ใส่นานๆแล้วไม่คันครับแต่ละคนเนี่ยก็อาจจะรัดน้ำหนักแน่นไม่เท่ากันนะบางคนชอบใส่นาฬิกาที่แบบแน่นมากๆหรือบางคนชอบใส่หลวมมากๆแต่สิ่งที่คุณต้องพบเจอก็คือเวลาที่คุณถอดออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นรอยกดทับที่เป็นรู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 มันจะเป็นหลังจากที่คุณถอดประมาณสัก5นาที10นาทีเดี๋ยวมันก็จะจางหายไปแต่ว่าข้อดีของสายรูปแบบดีไซน์แบบนี้เนี่ยผมมองว่ามันระบายอากาศได้ดีมากกว่าสายซิลิโคน TPU ทั่วๆไปนะครับเพราะว่ารูมันเยอะกว่าเนี่ยแหละถ้าเกิดว่าเป็นขอบเฟรมด้านข้างตัวเครื่องเนี่ยนะเขาจะเลือกใช้เป็น Liquid Alloy นะครับข้อดีก็คือได้ความทนทานเป็นรอยยากแล้วก็มีน้ำหนักที่เบานะครับแล้วก็ในส่วนของ body หลักของตัวเรือนนะครับจะเลือกเป็นไฟเบอร์โพลิเมอร์ข้อดีก็คือได้เรื่องของความทนด้วยแล้วก็เรื่องของน้ำหนักก็เบาด้วยนะครับนาฬิการุ่นนี้ไม่มีไมค์แล้วก็ไม่มีลำโพงครับทำให้เราเนี่ยจะขาดฟีเจอร์เรื่องของการรับสายสนทนาไปเลยรุ่นนี้จุดเด่นนะเขาให้มาด้วยกัน3ปุ่มไอ้เจ้า2ปุ่มเดิมที่รุ่นอื่นมีเนี่ยก็คือเม็ดมะยม1และแล้วก็อันที่2เนี่ยเป็นปุ่ม back นะครับเวลาเราเข้าเมนูอยู่เนี่ยเราก็กดปุ่มนี้เพื่อถอยหลังออกมาก็ได้นะครับหรือจะกดเพื่อให้เข้าสู่ sport mode เพื่อเลือกวิธีการออกกำลังกายก็ได้นะครับส่วนเม็ดมะยมเนี่ยเป็นการกดเรียกเมนูมาแล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงแบบนี้คำสั่งที่เรากดลงไปเนี่ยจริงๆเราปรับเปลี่ยนได้นะครับในแอปพลิเคชันเนี่ยเราจะเปลี่ยนคำสั่งของปุ่มล่างหรือว่าปุ่มตรงกลางให้เป็นคำสั่งอื่นๆที่เราใช้บ่อยสามารถทำได้ครับแต่ปุ่มที่เพิ่มเข้ามาครับสิ่งนี้เรียกว่า Quick Start Button นะครับหรือว่าเป็นปุ่มที่เรากดปุ๊บจะเข้าสู่หน้าการออกกำลังกายทันทีทันใดเลยอย่างที่บอกครับย้อนกลับไปที่สโลแกนแรกสุดที่เราพูดตั้งแต่ต้นคลิปก็คือ Running is a lifestyle เพราะฉะนั้นกดปุ่ม Quick Start Button กดปั๊บ แล้วก็เข้าโหมดวิ่งทันที ซึ่งคำสั่งคีย์ลัดอันนี้นะครับเราสามารถเปลี่ยนรูปแบบการออกกำลังกายเป็นแบบอื่นได้นะ ไม่จำเป็นต้องเป็นวิ่งกลางแจ้งอย่างเดียวก็ได้ สมมุติว่าเราไม่ชอบวิ่งเราชอบว่ายน้ำเราชอบเดินเหยาะๆเราชอบปั่นจักรยานมากกว่าเนี่ยก็เข้าไปเปลี่ยนในแอปได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นนักวิ่งอย่างเดียว ตัวนี้เนี่ยเขาให้panel เป็น AMOLED Display นะครับผมยกตัวอย่างง่ายๆครับ ปัด shortcut ลงมากดมาที่การตั้งค่าความสว่างณตอนถ่ายทำเนี่ยความสว่างอยู่ในระดับครึ่งเดียวนะ เราสามารถปรับความสว่างสูงสุดในระดับ 100%ได้ด้วย แล้วก็กดมาที่หน้าหลักครับ คุณจะเห็นว่าหน้าจอจะมีความ burnout ค่อนข้างสูง เพราะว่าแสงสว่างนั้นมันจ้าซะเหลือเกินนะทำอะไรก็แล้วแต่กลางแจ้งแล้วคุณจะมองเห็นรายละเอียดได้โดยง่าย แต่สิ่งที่ผมชอบสุดคือตัวนี้เนี่ย เราสามารถตั้งค่าให้การวัดแสงเป็นรูปแบบอัตโนมัติได้ โดยการกดปุ่มด้านล่างสุดที่เป็นตัว A ครับ กดให้ดู ทีนี้ครับหน้าจอก็จะวัดแสงโดยอัตโนมัติ โดยที่เขามีเซ็นเซอร์รอบทิศทาง คุณอยู่ในที่ร่ม คุณอยู่ใต้เงา คุณอยู่ใต้อาคาร คุณอยู่ในห้องอะไรเงี้ย ถ้าความสว่างมันจ้ามากๆ คุณมองที่ตัวหน้าจอก็จะแสบตา หรือถ้าเกิดว่าคุณเดินออกไปนอกบ้านแล้วแสงสว่างมันเยอะเสียเหลือเกิน ถ้าหน้าจอไม่ปรับความสว่างตามเนี่ย ก็จะกลายเป็นว่าคุณจะมองหน้าจอไม่เห็นเลย สั่งการก็สั่งไม่ได้ต้องเอามือมาป้องๆ แล้วก็ลองจิ้มจิ้มกดๆดู เรื่องถัดมาครับ ขนาดหน้าจอจะให้มาอยู่ที่ 1.75 นิ้ว ซึ่งสำหรับผมเองผมมองว่ามันไม่ได้เล็กจนเกินไปครับ สามารถเห็นรายละเอียดได้ครบถ้วน ตัวหนังสือภาษาไทยนะครับ ไม่ได้เล็กจนเกินไป shortcut ดูไอคอนรู้เรื่อง ปัดจากด้านล่างขึ้นบนก็จะเป็น cardboard แบบรวดเร็ว ถึงแม้ว่าหน้าจอของเขานะจะมีความโค้งมนแบบนี้ เวลาไปหาฟิล์มเนี่ยก็อาจจะหายากหน่อยเพราะว่าหน้าจอโค้งมันติดฟิล์มแล้วมันจะลอกออกมาง่ายใช่ไหม แต่จริงๆแล้วเนี่ยตัวกระจกของเขาใช้ของดีครับ เป็น tempered glass เขาให้เรื่องของสารเคลือบมาด้วยครับ จะสังเกตได้ว่าตอนที่ผมปัดนิ้วซ้าย นิ้วขวาขึ้นขึ้นลงลง ถ้าเกิดว่าอยู่ในพื้นที่สีดำเนี่ยปกติมันจะเห็นเป็นรอยนิ้วมือใช่ไหมแต่พอผมส่องกับแสงแล้ว คุณก็จะไม่เห็นพรศักดิ์เลยครับ อะไรวะเนี่ยพอส่องกับแสงแล้วคุณจะไม่เห็นเป็นคราบเหงื่อหรือคราบความชื้นจากนิ้วมือมนุษย์ครับ ไม่ต้องเช็ดหน้าจอบ่อยๆ ในด้านฟีเจอร์การออกกำลังกายหรือว่าการเก็บสถิติต่างๆเนี่ยฟังก์ชันเขาเยอะมากเลยครับ ผมแนะนำครับ ผมแปะลิงก์ของหน้า Amazfit ไว้อย่างเรียบร้อยแล้ว ให้คุณสามารถกดเข้าไปอ่านเพิ่มเติมได้ บางหัวข้อผมอาจจะไม่เข้าใจ แต่สำหรับคนออกกำลังกาย อาจจะรู้อยู่แล้วว่าเฮ้ยเราชอบวัดค่านี้ สามารถไปอ่านเพิ่มเติมได้นะครับ เพราะว่าคลิปคลิปเดียวเนี่ยอาจจะเล่าไม่ครบ ต้องบอกก่อนว่าไอ้หน้าจอสีเขียวๆอันเนี้ยมันก็คือหน้าจอที่เขาไว้ใช้โปรโมทการขายนั่นเอง ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบเรามาดูอันถัดมาครับ เลื่อนแบบนี้เลย แยกย่อยออกมาครับว่าฝั่งนี้คือการวัดแคลนะครับ อุณหภูมินะครับ หรือว่าจำนวนแบตเตอรี่ รวมไปถึงวัดก้าวอะไรอย่างเงี้ย หรืออันถัดมาเป็นดิจิตอลเหมือนกัน แต่ว่าแบ่งออกมาเป็นการแสดงผลทีละหมวดหมู่ทีละบรรทัดอะไรอย่างนี้นะครับ รูปแบบถัดมาก็ดิจิตอลเหมือนกันนะครับ อันถัดมาก็เป็นนาฬิกาแบบอนาล็อกละแบบเข็มแบบนี้นะครับ แต่เราสามารถไปดาวน์โหลดเพิ่มเติมได้ที่แอปพลิเคชัน Zepp นะครับ Z SEPP ในฝั่ง Android กับ iOS ใช้งานได้เหมือนกันหมดนะครับ อีกหนึ่งฟังก์ชันเด็ดนะครับที่หลายๆคนก็อยากได้ความสวยงาม นั่นก็คือพวกหน้า card board ต่างๆนะครับต้องปัดจากด้านล่างขึ้นข้างบนนะ โดยที่หน้านี้เนี่ยจะเป็นการสรุปหลายๆเรื่องให้เราสามารถอ่านแบบไวๆได้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอุณหภูมิรอบตัวของเรานะครับ Real Feel อยู่ที่กี่องศาเซลเซียส ตอนนี้แดดจัดหรือว่ากำลังฝนตก อยู่ในเขตไหนอุณหภูมิต่ำสุดสูงสุดเท่าไหร่ อยากรู้ละเอียดกว่านี้ก็สามารถกดเข้าไปเพื่ออ่านเพิ่มเติมได้นะครับว่าวันนี้เนี่ยควรจะออกกำลังกายไหมล่ะ ค่ารังสี UV แรงเกินไปไหมล่ะ วันนี้เหมาะกับการล้างรถไหมล่ะ หรือจะดูเป็นการพยากรณ์อากาศอีก 5 วันข้างหน้าก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะลำดับถัดมาก็จะเป็นการบอกว่าออกกำลังกายครั้งล่าสุดเนี่ยกี่กิโลเมตร ออกไปเมื่อวันที่เวลาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะ คือตอนที่ผมเนี่ยใส่นาฬิกาเรือนนี้เอาไว้ แล้วก็แบบไม่ได้ไปยุ่งอะไรมันเลยนะ คือใส่แล้วก็ปล่อยไปเลยเนี่ย บางครั้งอ่ะในกิจวัตรของเราเนี่ยมันอาจจะเผลอไปโดนหน้าจอบ้างแหละ อาจจะเผลอไปโดนขอบจอบ้างแหละ เขามีปุ่มสำหรับการออกกำลังกายแบบเร็วๆ Quick Shortcut ตรงนี้ด้วยแหละ พอเวลาที่เผลอไปโดนน่ะ มันเลยกลายเป็นว่าสถิติตรงนี้มันไปทำงานด้วยตัวเองครับ ผมจะเปิดหน้านี้คุณดูนะว่ามีการวัดค่าตอน3ทุ่มวิ่งไป0กิโลเมตร อ้าวทำไมมัน0กิโลเมตรล่ะ ก็เพราะว่ามืออาจจะเผลอไปโดนมั้ง ก็เลยเก็บสถิติแบบไม่ถูกต้องไปอะไรประมาณนี้นะครับ เมื่อเราเข้ามาที่ประวัติการออกกำลังกายนะครับ คุณก็จะเห็นว่าส่วนใหญ่เนี่ยมีการจับเวลาเอาไว้ แต่ว่าระยะทางมันแปลกๆนะเนี่ย3เมตรบ้างแหละ0กิโลเมตรบ้างแหละเนี่ยแล้วก็ยาวๆเลย 4-5 อัน Quick Shortcut เนี่ยมันอาจจะทำงานได้ง่ายไปหน่อยเวลาที่เราใส่ปุ๊บแล้วอาจจะงอข้อมือเพื่อเท้าแขนเพื่อแบบนั่งคิดงานอะไรอย่างเงี้ยเหมือนว่าด้านฝาหลังของมือเราเนี่ยมันไปกดปุ่มนี้เองโดยอัตโนมัติเห็นไหมผมลองงอให้ดูปุ๊บมันตรงกับตำแหน่งพอดีเลย ถ้าเกิดว่าจะให้ดีนะผมว่าใส่สมาร์ทวอชรุ่นนี้ในข้อมือขวาก็น่าจะลดอาการลั่นง่ายได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าเวลางอข้อมือปุ๊บเนี่ยอาจจะไม่ไปโดนปุ่ม เอาล่ะ card board ถัดไปนะครับ นั่นก็คือโค้ชเซฟมีการจัดตารางการออกกำลังกายเอาไว้นะครับว่าเราไปเดินเล่นสัก10นาทีก็พอแล้วสำหรับวันนี้ หรือไปวิ่งสัก5นาทีก็พอแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้มาวิ่งกันต่ออะไรประมาณนี้นะครับ โดยที่เขาจะจัดตารางการออกกำลังกายให้ แล้วก็จะมีอัปเดตความสำเร็จในสัปดาห์นี้ว่าเราได้ออกกำลังกายไปมากพอหรือยัง โดยที่เขาจะมีตารางนะครับว่าวันจันทร์ออกกำลังกายวันอังคารพัก วันพุธออกกำลังกายวันพฤหัสพัก เหมือนมีเทรนเนอร์จริงๆมาช่วยเราไว้นะครับเขาถึงตั้งชื่อว่าโค้ชเซฟเหมาะมากสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้ชอบออกกำลังกายเลยแหละ แล้วก็ไม่อยากจะไปฟิตเนสเพราะว่าต้องเดินทางบ้างแหละ หรือต้องไปจ่ายค่าคอร์สหลายพันเลยประมาณนี้นะ ลองเอาฟังก์ชันโค้ชเซฟไปใช้ดูครับ คือเมื่อไหร่ที่นาฬิกาเขาเตือนแล้วว่าวันนี้จะต้องออกไปวิ่งออกไปเดิน ก็มีวินัยนิดนึงนะครับทำตามเขาแล้วเดี๋ยวสุขภาพเรามันจะค่อยๆเพิ่ม ดีกว่าเราไม่ทำอะไรเลย แล้วสุขภาพเราจะค่อยๆถอยหลังลงคลองไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งฟังก์ชันนี้เองเนี่ยต้องใส่ทุกวันถึงจะเหมาะที่สุดนะ โอเคสำหรับใครที่มองว่าการที่มีโค้ชมากำหนดการออกกำลังกายของเราเนี่ยมันอาจจะไม่ถูกใจคนวัยมันสักเท่าไหร่ ก็ให้เราไปออกแบบวิธีการออกกำลังกายด้วยตัวเองได้เลยครับ โดยที่เราจะสร้างเป็น preset อันใหม่ขึ้นมา ก็อาจจะตั้งค่าช่วง warm up สักประมาณ 5 นาที แล้วก็ปั่นจักรยานสักประมาณครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ค่อยผ่อนคลายสักประมาณ 3 นาที แล้วก็จบเซตการออกกำลังกาย อันนี้ก็สามารถทำได้นะครับ มีเทรนเนอร์เนี่ยมาอยู่ใกล้ตัวเลยแต่เปลี่ยนให้เทรนเนอร์อันนั้นนะเป็นโปรแกรมในตัว Smart Watch แทน ไปกันที่ลำดับถัดไปครับ มันต่อเนื่องมาจากฟังก์ชันอันที่แล้วนั่นก็คือความหนักหน่วงในการออกกำลังกาย ยกตัวอย่างง่ายๆว่าเมื่อวานอ่ะเราวิ่งไปแล้ว 5 กิโลเมตร แล้วร่างกายเนี่ยมันยังฟื้นฟูไม่พอไง คือเรานอนก็น้อย คุณเนี่ยออกกำลังกายไปมากเกินกว่าปกติหรือเปล่า แล้วคุณจะต้องพักฟื้นตัวอีกกี่ชั่วโมงสำหรับใครที่เป็นนักปั่นจักรยานมืออาชีพ หรือว่านักวิ่งมืออาชีพเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็คงอยากจะเห็นสถิติในการวิ่ง 10 กิโลเมตร ในการวิ่งมาราธอนหรือมากกว่านั้น เราอยากรู้ว่าทุกๆ ครั้งที่เราเข้าเส้นชัยนั้น ใช้เวลาภายในกี่ชั่วโมง กี่นาที ซึ่งตรงนี้เนี่ยจริงๆ เราไม่ต้องไปสมัครลงแข่งซะทีเดียวก็ได้ครับ เราใช้นาฬิกาเนี่ยแหละเป็นการชี้วัดครบ 10 กิโลเมตรแล้วเนี่ยเวลาที่เราทำได้ดีที่สุดอยู่ในระยะเวลาเท่าไหร่ หรือเมื่อครบกับระยะมาราธอนพอดีเป๊ะเนี่ยเราใช้เวลาน้อยกว่าเมื่อวานนี้หรือเปล่า ซึ่งแน่นอนว่าเขามีหน้าบันทึกส่วนตัวเอาไว้ให้เราใช้ฟังก์ชันนี้โดยเฉพาะนะ โดยมีการแยกย่อยออกมาแต่ละหมวดหมู่การกีฬาครับ ไม่ว่าจะวิ่งปั่นจักรยานปีนหน้าผาว่ายน้ำอะไรก็ว่าไป ใช้สำหรับการฝึกซ้อมทำลายสถิติตัวเองได้ดีมากๆเลยทีเดียวครับ และที่สำคัญนะครับฟังก์ชันที่ผมเนี่ยชอบสุดก็คือการวัดค่าการนอนหลับครับ สามารถบอกได้ย้อนหลังในแต่ละวันในแต่ละสัปดาห์เลยว่า ช่วงนี้คุณนอนมากพอหรือยังคุณพักผ่อนน้อยไปหรือเปล่า แล้วคุณเริ่มนอนและตื่นนอนกี่โมง คุณหลับหลับตื่นตื่นหรือไม่หรือคุณหลับลึกไปเลย ทุกครั้งที่คุณหนีไปงีบหลับสัก 10 นาที 15 นาที เขาก็จะเอาไปรวมกับการนอนในแต่ละวันให้ด้วย คล้ายๆว่าเรานอนแบบเก็บช่วงเวลา ซึ่งถือว่ามีประโยชน์มากครับสำหรับใครที่ทำงานหนักและไม่ค่อยมีเวลานอน โอเคลำดับถัดไปนะครับ ก็จะมีการวัดค่า heart rate นะครับ บอกเอาไว้แบบ real time แล้วก็จะมีการสรุปว่าวันนี้เดินไปกี่ก้าวแล้วนะครับ ลุกขึ้นยืนกี่ครั้ง แล้วก็เป้าหมายในวันนี้เนี่ยคุณใกล้ทำสำเร็จหรือยัง แล้วก็ปิดท้าย card board ด้วยหน้าของการสรุปออกซิเจนในเลือดนะครับ หรือว่า SpO2 อ่ะก่อนที่เราจะไปดูหน้าเมนูนะ เราแวะมาที่shortcut นิดนึงเขาก็จะมีฟังก์ชันการเปิดไฟฉายนะครับ ฟังก์ชันของการปิดการแจ้งเตือนต่างๆ นานา แล้วก็รูปเตียงเนี่ย อันนี้ผมกดทุกคืนก่อนนอนครับ ต้องบอกก่อนว่านาฬิกาสมาร์ทวอชหรือว่า smart band ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะมีฟังก์ชันหนึ่งก็คือพลิกข้อมือเพื่อดูหน้าจอ ไอ้ฟังก์ชันเนี้ยเวลาเราใส่นอนน่ะหน้าจอมันชอบลั่น มันชอบเปิดเอง ซึ่งแน่นอนครับ คุณจะหลีกเลี่ยงทุกกรณีได้เลยก็คือ ก่อนคุณจะนอนไปกดรูปเตียงซะก่อน หน้าจอก็จะ drop ความสว่างลงแล้วครับ แล้วก็ทุกครั้งที่คุณพลิกข้อมือเนี่ย หน้าจอเนี่ยมันก็อาจจะยังไม่แสดงผลในทุกๆ ครั้ง แล้วก็อีกอันนึงนะครับที่ผมแนะนำให้ไปกดกันนะครับ อันนี้เนี่ยมันก็คือกุญแจครับที่เวลาเรากดปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นการล็อกหน้าจอ กดปุ๊บเนี่ยเขาจะล็อกทันทีเลยนะ แล้วคุณก็จะแตะอะไรไม่ได้แล้ว วิธีในการปลดล็อกหน้าจอนะครับให้เรากดปุ่มไหนก็ได้นะครับค้างเอาไว้ แล้วเขาก็จะนับถอยหลัง คราวนี้ก็สามารถจะกลับมา touch เหมือนเดิมได้แล้ว ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย หน้าจอมันลั่นบ่อยมากครับ พอหน้าจอมันลั่นบ่อยแบตมันก็จะหมดเร็ว ล็อกหน้าจอไปเลยครับ เมื่อไหร่ที่คุณอยากจะใช้เนี่ย ก็ให้ไปกดค้างไว้หรือไม่ก็แตะไปหนึ่งทีเพื่อดูเวลา กับอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่คุณลงน้ำหรือต้องเปียกน้ำเปียกฝนอะไรอย่างเงี้ย คุณก็ควรจะเข้าไปล็อกหน้าจอด้วยเช่นเดียวกัน เพราะว่าตอนที่คุณอยู่ในน้ำเนี่ย มันก็จะมีการว่าน้ำเนี่ยไปสัมผัสทำให้หน้าจอเนี่ย มันวิ่งไปวิ่งมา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 คล้ายๆกับภาพที่เราขึ้นให้ดูอยู่ตอนนี้แหละ เอาล่ะนะเราจะพาไปดูในเรื่องของเมนูได้แล้ว โอ้ยหลายๆคนอยากรู้แล้วว่ามีเมนูอะไรบ้างนะครับ เริ่มตั้งแต่นี่เลยโหมดในการออกกำลังกาย จะเข้าจากหน้าเมนูโดยการกดปุ่มเมมยมก็ได้นะ แล้วก็มากดเข้าไปในเมนูอีกทีนึงหรือไวกว่านั้นก็คือกดปุ่มด้านล่างสุดเนี่ยหนึ่งครั้งก็จะเข้าหน้านี้เหมือนกันครับ โหมดในการออกกำลังกายเนี่ยหลายๆคนน่าจะรู้อยู่แล้วแหละว่ามันมีโหมดที่เราชอบทำไม่ว่าจะเป็นวิ่งในร่มเดินในร่มเดินนอกบ้านอะไรเงี้ยปั่นจักรยานหรือว่าว่ายน้ำในสระอะไรเงี้ยมีหมดแหละ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมีอยู่ 156 โหมดนะครับ ใครอยากรู้ว่ามีโหมดไหนบ้าง ถ้าเกิดว่าผมไม่ได้เปิดให้ดูก็สามารถเข้าไปดูในหน้าเว็บได้ เขาแยกย่อยออกมาในแต่ละหมวดหมู่เลยนะ สิ่งหนึ่งนะที่มองว่าเป็นความหลากหลายของ Smart Watch ทุกวันนี้ก็คือมันลงแอปเพิ่มเติมได้ อาจจะไม่ได้ perfect ขนาดที่ว่าลงแอปไหนก็ได้ใน Google Play อะไรอย่างเงี้ย คือแค่มันลงแอปได้ก็ถือว่าเก่งแล้วนะครับ ซึ่งเราสามารถไปดูรายชื่อแอปที่เราอยากใช้ในแอปพลิเคชัน Step เนี่ยแหละ มันมีแอปหนึ่งครับที่ผมยังคาใจอยู่ก็คือสามารถที่จะโหลดแอปที่ชื่อว่า GoPro มาได้ เราสามารถกดถ่ายกดเปลี่ยนโหมดได้จากตัว Smart Watch เองเลย ซึ่งนั่นน่ะก็จะทำให้ GoPro ของเราใช้งานง่ายขึ้น แล้วก็ตัว Smart Watch ก็น่าซื้อด้วยเพราะว่าทำงานร่วมกับ GoPro ได้ ในหน้าเมนูนะครับก็ยังมีฟังก์ชันอีกเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการวัดค่า heart rate นะครับอัตราการเต้นของหัวใจเนี่ยวัดได้ ดูได้อย่างละเอียด แล้วก็ดูย้อนหลังสรุปเป็นรายสัปดาห์รายเดือนได้ด้วยนะครับ แล้วก็ลำดับถัดมาก็จะมีการวัดค่าออกซิเจนในเลือดแบบที่ผมเพิ่งพูดไปเมื่อกี้นะครับ การวัดค่าความเครียดก็สามารถวัดได้ว่าสูงสุดต่ำสุดเมื่อไหร่ในช่วงกี่โมงดูย้อนหลังได้ในแอปด้วยเช่นเดียวกันนะครับ หรือแม้แต่ใครอยากรู้ว่าสภาพร่างกายตอนนี้ของเราพร้อมหรือยัง พร้อมไปเจอความเครียด พร้อมไปเจอความกดดันหรือยัง ก็มากดคำว่าตรวจวัดตัวชี้วัดสุขภาพก็ได้ครับ ซึ่งฟีเจอร์นี้เนี่ยก็จะมีการนับถอยหลังประมาณสัก 45 วินะ แล้วเขาก็จะวัดผลหลาย ๆ ด้านนะครับ วัดค่าความเครียด วัด heart rate อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ดูในเรื่องของการนอนหลับเมื่อคืนนี้ด้วยว่า รวมๆแล้วเนี่ยร่างกายของเรานั้นควรจะพักผ่อนเพิ่มเติมมากกว่านี้ไหมอะไรเงี้ยหรือไม่ก็ไปดูการชี้วัดสุขภาพด้วยคะแนน PAI ก็ได้ครับว่าในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยคุณได้คะแนนสะสมไปแล้วกี่แต้มโดยที่คะแนน PAI เนี่ยก็จะวัดค่าจากอะไรก็วัดจากกิจกรรมที่เราไปทำนี่แหละไม่ว่าจะเป็นวิ่งเดินหรือว่าเดินวนๆก็นับนะลุกนั่งก็นับนะอะไรประมาณนี้คล้ายๆว่าเป็นการสะสมแต้มเพื่อให้อยู่ในมาตรฐานร่างกายที่มนุษย์เราต้องการจะทำในแต่ละอาทิตย์นั่นเองครับหลักๆรวมๆแล้วนะครับในด้านของฟังก์ชันการทำงานเนี่ยผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างครบถ้วนนะครับสิ่งที่หายไปนั่นก็คือโทรเข้าโทรออกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ฟังก์ชันในการควบคุมเพลงเนี่ยยังสามารถทำได้นะก็คือตัวนาฬิกาเนี่ยสามารถกดข้ามเพลงได้กดหยุดเพลงได้กดเพิ่มเสียงเพลงได้ในกรณีที่เชื่อมต่ออยู่กับมือถือสมาร์ทโฟนเท่านั้นสำหรับรุ่น Amazfit Cheetah Square รุ่นนี้นะครับเขาให้แบตมาอยู่ที่ 240 มิลลิแอมป์สามารถใช้งานต่อเนื่องก็คืออยู่ที่ 8 วัน อาจจะใช้ฟังก์ชันการวัด heart rate ใช้วัดค่าความเครียดใช้ฟังเพลงเปิดเพลงข้ามเพลงนิดๆหน่อยๆไอ้ตรงเนี้ยอยู่ในการทำงาน 8 วันครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้งานแบบหนักหน่วงยกตัวอย่างครับ คุณต้องการจะวัดค่าตอนที่คุณจะวิ่ง จะเดิน จะออกกำลังกาย จะว่ายน้ำ ใช้ฟีเจอร์ในการวัดค่าการนอนหลับแบบละเอียด การวัดค่า heart rate ที่ค่อนข้างถี่ การวัดค่าความเครียดที่ตั้งไปเลยว่าให้วัดค่าทั้งวัน แบตเตอรี่มันก็จะหมดเร็วขึ้นอยู่ในระดับประมาณสัก5วันเนี่ยหรูแล้วนะฮะ คุณต้องลองใช้ก่อน แล้วจะรู้ว่ามันอยู่ได้กี่วันจนถึงจะต้องชาร์จ ไม่ใช่ว่าจะต้องชาร์จทุกวันแน่นอน ซึ่งวิธีการชาร์จของเขาเนี่ยก็จะเป็นแท่นชาร์จแม่เหล็กหน้าตาแบบนี้นะครับ สายของเขาค่อนข้างยาวนะ แต่ว่าหัว USB Type A เนี่ยเราจะต้องไปหาอะแดปเตอร์แปลงเอาเองนะครับสมาร์ทวอชรุ่นนี้ผมใส่ไปพูลวิลล่าเมื่อไม่กี่วันที่แล้วนะครับ แล้วก็เอาลงน้ำเล่นน้ำเปียกน้ำแช่น้ำใส่อาบน้ำใส่ย่างหมู แก้วน้ำหกใส่ ขนาดเพื่อนผมเองยังถามเลยนะครับว่านิ้วไม่กลัวพังหรอมีหลายเรือนหรอ แต่สำหรับผมเองผมมั่นใจไงว่าใส่แค่นี้ไม่พังหรอก เพราะว่ามาตรฐานการกันน้ำของสมาร์ทวอชในหลาย ๆ รุ่นเนี่ยเขาแม่นยำแล้วก็เสถียรมากพออยู่แล้วนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็คือมาตรฐาน 5 ATM รุ่นนี้ซื้อไปใช้งานได้ไม่พังง่ายแน่นอนครับ ใครอยากจะอ่านข้อมูลเพิ่มเติมผ่านหน้าเว็บไซต์ ก็แปะลิงก์ไว้อย่างเรียบร้อยนะครับ เอาเป็นว่าทิ้งท้ายไว้ประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครมีคำถามใดๆเพิ่มเติม พิมพ์มาได้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ ไม่รู้จะสงสัยอะไร เอาเป็นว่าพิมพ์ให้กำลังใจช่อง iNewch กันหน่อยแล้วกันนะครับ ถือว่าเป็นการให้กำลังใจเพื่ออยากจะต่อลมหายใจกันทำแค่นี้ผมก็ชื่นใจแล้วโอเค ทิ้งท้ายและลาจากกันไปเท่านี้แล้วกันนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าเมื่อมีสมาร์ทวอชรุ่นใหม่ที่อยากจะเล่าให้ฟังอีก ขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมและดูมาจนจบถึง part นี้นะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ